สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพรดา จีนสุข รหัสนักศึกษา 6521166033 ค่ะ วันนี้นะคะหัวข้อที่เลือกจะมาพูดก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวที่ฉันประทับใจค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันจะเลือกวังโพแคมปิ้งค่ะ เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ดิฉันประทับใจในเรื่องของมิตรภาพค่ะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่การเดินทางนะคะ การเดินทางในการไปวังโพเนี่ยครั้งนี้คือออกเดินทางตอนเย็นค่ะ แล้วก็เหมือนไปด้วยรถยนต์ค่ะ ออกเดินทางประมาณ5 โมงเย็นค่ะ แล้วก็ซื้อของซื้ออุปกรณ์หรือว่าซื้อวัตถุดิบต่างๆ เพื่อไปตั้งแคมป์กันค่ะ การเดินทางระหว่างทางนี่ถือว่าค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเข้าไปในเขาแล้วก็ไม่มีสัญญาณบางจุดค่ะ เลยทำให้เราอาจจะต้องเดาทางกันเอง หรืออาจจะต้องสอบถามจากหมู่บ้านพวกคนที่อยู่ตามหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ทำให้ดิฉันกล้าที่จะพูดคุยกับผู้คนมากขึ้นค่ะ ก็ได้รับคำตอบแล้วก็ได้รับมิตรภาพมาอย่างดีนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถไปถึงวังโพแคมปิ้งได้ค่ะ ตอนที่ขณะที่ไปนะคะ พอไปถึงเนี่ยมีผู้คนเนี่ยมาตั้งแคมป์กันเป็นประมาณหนึ่งแล้วค่ะ ประมาณ 3-4 ครอบครัวได้ค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยมีให้ขับ ATV มีแม่น้ำนะคะอยู่ตรงข้างหน้าที่ตั้งแคมป์เลยค่ะ แล้วก็มีช้างนะคะให้ไปเล่นน้ำแล้วก็ไปเล่นน้ำกับช้างได้เหมือนกันค่ะ ตอนที่ไปเสร็จนะคะ ก็ตั้งแคมป์เสร็จแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนะคือมันยังเย็นอยู่ แล้วพอทีนี้พอมืดแล้วใช่ไหมคะ ครอบครัวดิฉันเนี่ยไม่ได้เอาไฟไปค่ะ ก็เลยต้องไปหยิบยืมอุปกรณ์จากเต็นท์ข้างๆ หรือครอบครัวข้างๆค่ะ แล้วก็ที่ฉันประทับใจที่สุดเนี่ยคือการทำอาหารกินกันค่ะ คือแต่ละเต็นท์เขาก็จะทำอาหารกินใช่ไหมคะ แล้วก็ทีเนี้ยก็เหมือนเป็นการแลกแบ่งปันอาหารกันค่ะ ก็ทำให้ดิฉันประทับใจที่ว่ามันคือมิตรภาพอย่างหนึ่งในการท่องเที่ยวที่เราแบบว่าแบ่งปันอาหารกันกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเหลือกันเท่าที่จะทำได้ค่ะ ค่ะ ดิฉันจึงขอยกตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะคะขึ้นมาบอกเล่านะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยประทับใจทั้งบรรยากาศ มีแม่น้ำ มีภูเขานะคะ แล้วก็ยังประทับใจทั้งมิตรภาพนะคะ ที่ได้มาแบบดิฉันไม่เคยเจอค่ะ แล้วรู้สึกว่าประทับใจในจุดนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้คุณครูแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ